ใส่เจ้าตัวนี้น็อตยึดชุดสีนะครับ ก็เลยถ่ายทอดสดเลย โอเค นี่ครับตำแหน่งเดิมมันหายไป มันจะมีอันนี้จะเป็นน็อตนะครับ อันนี้จะเป็นชุด จุดยึดชุดสีจะเป็นอย่างนี้แบนๆ ทีนี้มันก็จะหายไปแล้วก็จะมี2ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดีกว่า ใส่ชิ้นแรกเข้าไปก่อนครับ เป็นตัว เหมือนโปพุกอะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ครับ น็อตตัว นี้ ก็พื้นที่ก็จะ ลำบากหน่อยนะ <laughs> เข้าไงเนี่ย มันจะเข้าไม่ค่อยได้ด้วยน็อตแม่งสั้นใช่ มือก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้ บิดล้อไปทางนี้ ก็ลองดูได้ไหม ไม่ได้เว้ย อ๋อ มันแบบเข้าไปเลยอ่ะ ไม่ต้องแบบ ขันอ่ะ มันเหมือนกับยึดจริงๆอ่ะ ปึ๊กเข้าไปเลย โอเค น่าจะใช้แค่ตอนขันออกมั้งสกรูเนี่ย เอาไม่ออกนะเนี่ย สนิทเลยอ่ะ โอเคก็ดีนะ สนิทก็ดี ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่ยาก ที่ยากคือหาซื้อนั่นแหละ โอเคครับ